ถุงกระดาษ หรือถุงพลาสติก ของ lego ของแท้นะครับ ซึ่งผมก็คือผมก็ได้เห็น กะอะไรวะผมก็ได้เห็น สองถุงสอง ถุงสองแบบใน lego แล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ในบางเซตนะครับไอ้ lego ถุงพลาสติกก็จะแบบเซตเก่าๆอ่ะ แล้วช่วงแบบถุงกระดาษอ่ะ ก็จะอยู่ในแบบเซตใหม่ๆอ่ะ ผมลองผมลองจับแล้วนะครับว่าจะมีความแตกต่างมากครับ คือมันก็ต้องแตกต่างอะไรกระดาษกับพลาสติก จะไปเอาอะไรเหมือนกันวะ ก็มันจะมีแบบ คือ lego อ่ะสาเหตุที่ใช้ถุง กระดาษอาจจะมีปัจจัยหนึ่งก็เกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ เพราะว่าเขา lego เขาแบบไม่ไม่อยากให้เด็กอ่ะกลืนถุงพลาสติกเด็กเด็กน้อยอ่ะ เพราะถ้าเกิดเผลอทิ้งไปเด็กน้อยก็จะกลืนติดคอ แต่ถุงกระดาษเนี่ยมันจะละลายได้ ผมเคยเอาเร็วกับนะแล้วของ lego ถุงผมมีถุงกระดาษนะ เออ อันเนี้ย ถุงกระดาษของ lego เนี่ย ก็จะมี มันดูเวลาดูให้ดูหน้ามันจะกลับด้านนะ มันเป็นกล้องกล้องหน้า ก็อันนี้เป็นเส้นของสเตโกซอรัสนะ เนี้ยถุง lego เนี่ยไม่เชีย ฮะก็ ก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกับถุงเดิมนิดนึง ก็คือแบบที่เก็บมันจะแบบเก็บง่ายขึ้น แต่มันอาจจะอาจจะมันมองไม่ค่อยเห็นว่าในในในถุงมันมีอะไร แต่ของถ้าเกิดเป็นพลาสติกอ่ะมันจะมองเห็นว่าในถุงมันมีอะไรเนี่ยความแตกต่างอย่างนึง ข้อที่สองเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ย ผมว่าถุงพลาสติกเนี่ย มันแกะมันก็แกะง่ายนะ แต่ถุงกระดาษมันแกะง่ายเกินอ่ะ บางทีมันอาจจะชำรุดง่ายกว่าได้นะ แต่ ถ้าเกิดเก็บดีรักษาดีก็อาจจะ อาจจะแบบ ก็ไม่อาจจะ ก็อาจจะคงคงคงเหมือนเดิม มันก็ดีขึ้นนะ ไม่ใช่ดิ คงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถุงพลาสติกอ่ะมัน มันไม่จำเป็นต้องเก็บในกล่องก็ได้ แต่ ถ้ามัน ถ้ามันโดนน้ำมันก็ไม่ละลายเหมือนกระดาษ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ย มันมันจะแบบเห็นข้างในว่ามีอะไรได้ แต่เป็นถุงกระดาษเนี่ยมันจะเห็นยากกว่าต้องมาแกะเอาแกะเอา แต่ ก็อย่างน้อยในเซต lego ที่ผมได้มา มันก็ยังมีบอก ยังมีบอกเซตว่ามีอะไรในเซตใน ในถุงแต่ละถุงอะถุงที่สี่ถุงที่สามถุงที่สองถุงที่หนึ่งมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ มันก็แยกต้องมันอาจจะไม่ได้มีใน ถุงมันไม่ได้มีถุงทุกอัน บางอันก็ต้องเอาแกะออกมาแล้วมันก็ อะไรวะพูดผิดอีกแกไม่ใช่ดิ นางมันไม่ใช่มันจะอยู่ในถุงเหมือนเหมือนในรูปภาพหมดเหมือนในคู่มือหมดแต่จริงๆมันอยู่ในแบบ แบบบางทีมันก็อยู่อีกถุงนึงแล้วก็บอกว่าใช่อยู่ในถุงนึงไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่อาจจะ มันแล้วแต่คนที่ได้มัน ก็อาจจะแบบไม่เหมือนกันนะ lego เนี่ยเขา เขาแบบเขาแบบทำดีอะ แบบพวกทำพวก กล่องอะ ไม่ใช่ดิอะไรวะพวก figure มันดีพูดผิดพูดผิดครับ <laughs> พูดผิด เดี๋ยวนะเจโก้เนี่ยมันจะ lego มันแบบ ทำสินค้าเพื่อแบบ บางทีเขาก็กลัวแบบเด็กอะไปกินอะไรเงี้ยกินชิ้นส่วนเพราะว่าส่วนใหญ่ชิ้นส่วน lego มันไม่เหมาะสำหรับเด็กแบบเล็กเกินอะ คือเด็กเด็กประมาณสี่ขวบเล่นได้เลย แต่แบบ แบบพวกจีนอะของจีนอะ มันต่างกันนะ แต่พลาสติกอะที่ lego เคยทำมาก่อนนั้นมันก็ มันก็ยังมีบางอย่างนะที่ lego สมัย สมัยก่อนหน้านั้นมันก็ทำแบบสำหรับ สำหรับไม่ให้กลัวกันไม่ให้เด็กกินอะไรเงี้ยแบบ กลืนลงคอคือเช่นแบบพวกอินโดไม่ก็ figure ที่แบบทำให้มันนิ่มอ่ะเข้าใจไหมทำให้มันนิ่มอ่ะ แบบไม่ได้แข็งอ่ะ เหมือนของจีนของจีนมันมันไม่ได้ทำสำหรับเด็กอ่ะมันเอาง่ายๆมันทำเพื่อผู้ใหญ่ไม่กี่ไม่ก็สำหรับเด็กอ่ะ lego จีนผมไม่ได้พูดถึง lego จีนสักหน่อยนะแต่ผมก็จะจะยกตัวอย่างนะ แต่ผมอาจจะแบบ อันนี้ผมไม่ได้ แต่คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะเพราะว่าแบบผมจะพูดสดเลยนะครับแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะเว้ย ก็แบบ lego เนี่ยมันจะ lego ที่ผมเห็นส่วนใหญ่มันก็จะมีความแตกต่างกันแต่ละเซตนะ มันไม่ใช่มันเหมือนกันทุกอัน มันก็มีแบบการปรับเปลี่ยน remodel อะไรอย่างเงี้ยของตัว figure บางตัวอย่างอย่างอย่างเช่นอินโดเอ้ยอย่างเช่นอินโดดิอินโดก็ปรับเปลี่ยนสีช่วงเซตสองพันยี่สิบ แล้วก็จิเกโนน่ะมันปรับแค่ตัว หน้าไม่ได้ปรับแต่ก็อาจจะแบบเป็นการประหยัดนะ ของเขาแต่ ผมว่ามัน ดูมักมักง่ายแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็อย่างน้อยตัวก็เปลี่ยนแต่ถ้า แบบอโลเนี่ยมันตัวมันใหญ่เกินนะไม่มันมันยาว มันขนาดมันใหญ่เกินอะ แล้วหัวมันก็ใหญ่ ยาวทีเล็กด้วยมันแบบแต่ก็ทีเล็กยังไงก็ใหญ่กว่าหัวนะ ไอตัวที่ผมได้มาเป็นเซตของ Chaos Daily ไงเดี๋ยวผมจะรีวิวนะถ้าผมอยู่บ้านยายเอ้ยบ้าน อีกบ้านหนึ่งนะอันนี้เป็นคนละบ้านอยู่คนละบ้านครับก็ ใครที่จะอยากจะลองซื้อ lego ของแท้นะแนะนำพวกตัวถูกๆก่อนก็ได้นะแบบ Minecraft ใช่ Minecraft ไอเซตไหนวะ ได้ไอเซตเนเนเธอร์ หรือ Nether Nether ไม่รู้ใช่ไหม ไอเซตไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่เซต Nether ดิไม่รู้เซตไหนแล้วก็ลองซื้อไอซูเปอร์แมนเซตที่แบบเป็นใส่หุ่นซูเปอร์แมนกับเล็กลูเทอร์ก็ได้นะอันนั้นน่ะถูกลองสั่งดูมันมันแบบสี่ร้อยกว่าบาทอะ แล้วก็เซตไอ Jurassic World ที่เป็นแบบ Dash ที่เป็นอยู่กับลูกทีเล็กมั้ง ไอ้นั้นน่ะเซตประมาณสองร้อยบาทผมอาจจะแบบไม่ได้ตัดต่อนะลองลองมาหาดูแบบไอเซตที่ถูกอะก็อาจจะ อาจจะมีนี่นิดนึงนะผิดพลาด แต่ผมอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่อง lego นะผมก็เลยเป็นมือใหม่อ่ะผมเป็นมือมือใหม่อ่ะลองเก็บ lego เป็นของแท้ลองเก็บดู แต่ lego ก็ไม่ได้เก็บอะไรยากนะนะมันไม่ได้พังง่ายเหมือนของจีนนะของจีนน่ะขยับก็ยากไม่ใช่ขยับแบบพังง่ายของตัวนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะแบบ ก็ผมก็จะทำแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย